เพิกถอนการฉ้อฉลคืออะไร ตัวอย่างเช่นลูกหนี้ของเรานะคะ ได้โอนทรัพย์สินซึ่งเป็นที่ดินนะคะ ให้กับบุคคลภายนอก โดยที่เขาตั้งใจนะคะ ที่จะไม่ใช้หนี้ให้กับเรา คือหลีกเลี่ยงการที่จะถูกบังคับคดีกับเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา ดังนั้นกฎหมายจึงเขียนกฎหมายข้อนี้ไว้นะคะว่าเจ้าหนี้เนี่ยชอบที่จะร้องเพิกถอนได้นะคะ ซึ่งนิติกรรมใดๆ ที่ลูกหนี้ได้ทำลงทางรู้อยู่ว่าเป็นทางให้เจ้าหนี้เสียเปรียบ และยิ่งเป็นการให้โดยเสน่หา ลูกหนี้รู้แต่เพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นก็พอแล้วที่จะขอเพิกถอนได้นะคะ ดังนั้นในฟ้องที่แอดมินนำมาเสนอเพื่อนๆนี้นะคะ จะเป็นฟ้องที่กรณีที่ลูกหนี้เนี่ยทำนิติกรรมโอนที่ดินนะคะ ให้กับบุคคลภายนอกนะคะ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้เจ้าหนี้เนี่ยได้ใช้สิทธิ์ในการบังคับคดีทรัพย์สินนั้นๆของลูกหนี้นะคะ นี้จะมีเรื่องอายุความอันนึงนะคะ ที่แอดมินจะต้องนำมาพูด เราจะต้องฟ้องนะคะ ในหนึ่งปีนับแต่วันที่เจ้าหนี้เนี่ยได้รู้ต้นเหตุอันเป็นมูลแห่งการเพิกถอนนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะ ถ้าเรารู้แล้วนะคะ เราสืบทรัพย์แล้วเนี่ยเรารู้ว่าลูกหนี้เราเนี่ยโอนทรัพย์สินหนีแล้วนะคะ เราต้องรีบฟ้องศาลในคดีแพ่งนี้นะคะ ภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่เจ้าหนี้เนี่ยได้รู้
ขั้นตอนเอกสารที่จะต้องเตรียมนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ย เมื่อเรารู้แล้วว่าลูกหนี้โอนทรัพย์สินนะคะ เราจะต้องคัดทะเบียนราษฎร์ของลูกหนี้ของเรานะคะ อันดับแรก และบุคคลภายนอกนะคะ ที่ได้รับโอนที่ดินจากลูกหนี้ไปนะคะ คัดทะเบียนราษฎร์ได้ที่ไหนบ้างนะคะ ก็จะมีสำนักงานเขต เทียบการอำเภอหรือเทศบาลนะคะ โดยเราเนี่ยจะต้องนำเอกสารข้อมูลพยานหลักฐานต่างๆนะคะ ว่าเราเนี่ยเป็นผู้มีส่วนได้เสียในคดีนี้อย่างไรนะคะ ถึงจะต้องมาคัดทะเบียนราษฎร์ลูกหนี้นะคะนำไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ลำดับถัดมานะคะ เตรียมเอกสารที่แสดงเห็นถึงการโอน อย่างเช่น สัญญาให้นะคะ หรือสัญญาซื้อขายก็ได้ หรือไปคัดเอกสารนะคะมันที่ดินนะคะ ที่ลูกหนี้มีชื่อถือครองกรรมสิทธิ์อยู่ ต่อมานะคะ จะเป็นสำเนาโฉนดที่ดินที่ลูกหนี้ได้โอนให้กับบุคคลอื่นนะคะ ที่เราไปคัดนะคะ จะยังเป็นสำเนาอยู่เนาะ แล้วก็เอกสารปัจจุบันการขอคัดนะคะ จะมีการปิดชื่อนามสกุลนะคะ บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องที่ไม่ใช่ลูกหนี้ตามคำพิพากษา ดังนั้นเราจึงจะต้องหมายเรียกพยานเอกสารนะคะ ไปถึงที่ดินเพื่อให้ที่ดินเนี่ยส่งเอกสารที่เป็นสำเนาฉบับที่เจ้าพนักงานที่ดินรับรองเนี่ยส่งมาที่ศาลด้วยนะคะ ถัดมานะคะนะคะ ตามเอกสารที่แอดมินอัปโหลดไว้ให้นะคะ เพื่อนๆดาวน์โหลดได้ฟรีนะคะ แล้วก็การยื่นฟ้องนะคะ จะมีค่าธรรมเนียมการฟ้องแบบนี้นะคะ เป็นคดีไม่มีทุนทรัพย์ ดังนั้นจะเสียค่าธรรมเนียม สองร้อย บาทนะคะ และเมื่อวันที่เราไปยื่นฟ้องนะคะ จะได้วันนัดนัดอะไรนะคะ เป็นนัดพร้อมชี้สองสถานหรือสืบพยานนะคะ ให้เราเนี่ยจดวันนัดไว้ให้ดีๆนะคะ หรือเราเนี่ยสามารถที่จะขอติดตามคดีผ่านระบบ ซี ออส ก็ได้นะคะ ระบบ ซี ออส เนี่ยแอดมินได้เคยสอนเพื่อนๆในการ ลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ในการติดตามในการขอคัดถ่ายเอกสารไว้นะคะ อาจจะย้อนไปดูคลิปที่เคยสอนถัดมานะคะจำเลยเนี่ยเมื่อเขาได้รับหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องแล้วนะคะ เขาต้องยื่นคำให้การแก้ฟ้องภายในสิบห้าวันนะแต่วันที่รับหมาย ดังนั้นเราก็คอยติดตามดูนะคะ ว่าจำเลยเนี่ยยื่นคำให้การต่อสู้แก้คดีมาแล้วหรือยังนะคะชำระเงินค่าข้ามคู่ความนะคะ ก็คือเป็นค่าส่งหมายเรียกให้กับลูกหนี้ทั้งสองนะคะ และค่าหมายเรียกพยานเอกสาร และสำคัญนะคะ พยานเอกสารที่เราขอหมายเรียกที่สำนักงานที่ดินนะคะ เราต้องคอยติดตามดูว่าเอกสารนั้นน่ะมาถึงเราได้ส่งมาในสำนวนนี้แล้วหรือยังด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวแอดมินแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ นี่เป็นเอกสารที่ได้ให้เพื่อนๆได้ดาวน์โหลดได้ฟรีนะคะ เรามาดูคำฟ้องเลยนะคะ ว่าคำฟ้องเนี่ยต้องมีหน้าตายังไงนะคะ อธิบายอะไร ต้องบรรยายอะไรบ้างนะคะ ตัวอย่างนะคะ ต้องเป็นคดีพอพานนะคะ ใส่เลขพอพานไว้นะคะ แล้วก็พศอะไรนี่เป็นพศที่เรายื่นนะคะสำหรับเลขคดีดำนะคะ เลขคดีดำไปไปรับหน้าเคาน์เตอร์นะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะบอกว่าเป็นเลขคดีอะไร แล้วก็เขียนเลขคดีดำไปทุกๆเรื่องนะคะ เขียนชื่อศาลนะคะ วันที่ยื่นนะคะ ความแพ่ง ชื่อโจทก์ก็คือเป็นชื่อ สมมติว่าเราเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษานะคะ ก็เป็นตัวเรานะคะ ส่วนลูกหนี้นะคะ ที่หนึ่งเนี่ยเป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษาของเรา ที่สองเนี่ยจะเป็นบุคคลภายนอกที่รับโอนที่ดินจากลูกหนี้นะคะ ข้อหาหรือฐานความผิดนะคะ ใช้คำว่าเพิกถอนการฉ้อฉลนะคะ ใช้คำตามกฎหมายนะคะ ทุนทรัพย์ไม่มีนะคะ ก็แดดไป ข้าพเจ้านางก็คือชื่อโจทก์นะคะ ใส่รายละเอียดเลขประจำตัว สิบสาม หลักนะคะ แล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับตัวโจทก์ไว้นะคะ ขอยื่นฟ้องนาง แล้วก็นางสาวอะไรนะคะ ตรงนี้จะใส่รายละเอียดของจำเลยทั้งหนึ่งที่หนึ่งที่สองไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นจะให้เพื่อนๆเนี่ยพิมพ์เอกสารอีกแผ่นหนึ่งนะคะ เป็นรายละเอียดแนบท้ายฟ้องตรงนี้ไปนะคะ แล้วก็บรรยายฟ้องนะคะ ข้อหนึ่งเนี่ยโจทก์เป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา หรือโจทก์ได้ฟ้องเป็นลูกหนี้แล้วนะคะ ในคดีอะไรก็ว่าไป อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ในข้อหาต่อศาลอะไรนะคะ โดยศาลมีคำพิพากษาในวันที่เท่าไหร่นะคะ ปรากฏตามสำเนาคำฟ้องนะคะ หรือสำเนาคำพิพากษาก็ได้ เอกสารท้ายฟ้องหมายเลขหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะ ย่อหน้าโจทก์ไม่ได้รับชำระหนี้จากจำเลยนะคะ จึงขอหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีเพื่อทรัพย์สินยึดทรัพย์สินของจำเลยที่หนึ่งออกขายทอดตลาดนะคะ รายละเอียดปรากฏตามสำเนาหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีนะคะ เอกสารท้ายฟ้องหมายเลขสอง ข้อสองนะคะ ต่อมาวันที่เท่าไหร่นะคะ เราไปตรวจสอบที่ดินนะคะ เพื่อตั้งเรื่องยึดนะคะ ก็ปรากฏว่ามีการปรากฏว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินที่ดินอะไรบ้างนะคะ เนื้อที่เท่าไหร่ก็ใส่ไปนะคะนี่อันนี้แอดมินยกตัวอย่างไปนะคะ อาจจะเป็นเจ้าของที่ดินอยู่หลายแปลงนะคะ แล้วก็ทุกแปลงเนี่ยโอนไปให้กับบุคคลภายนอกหมดเลยนะคะ แอดมินก็ยกตัวอย่างมานะคะ เพื่อนๆอาจจะมีแปลงเดียวก็ตัดทิ้งได้นะคะ ย่อหน้านะคะ จำเลยที่หนึ่งเนี่ยทำนิติกรรมหนังสือการให้ที่ดินสี่โฉนดนะคะ เมื่อวันที่เท่าไหร่ให้กับจำเลยที่สองนะคะ โดยสัญญาให้เนี่ยมีรายละเอียดว่าอย่างไรนะคะ นี่ก็เป็นในสัญญาให้ที่เราทำที่ที่ดินนะคะ ก็จะมีข้อความอยู่นะคะว่ามีการยกให้นะคะ แล้วก็ตีราคาไว้เป็นเงินจำนวนเท่าไหร่นะคะ ไม่มีสิ่งปลูกสร้างอะไร ไม่มีภาระการเช่าอะไรนะคะ แล้วก็ผู้ให้เนี่ยได้ที่ดินมาเมื่อวันที่เท่าไหร่นะคะ ด้วยการซื้อ อันนี้ก็ลอกตามสัญญาให้ที่ดินนะคะ แล้วก็ผู้ให้เนี่ยยกให้ด้วยความเสน่หาไม่มีค่าตอบแทนนะคะ เนื่องจากผู้รับเป็นอาจจะเป็นญาติหรือเป็นอะไรกับผู้ให้นะคะ อันนี้เราก็บรรยายไปนะคะ อันนี้เพื่อนๆสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงข้อความได้นะคะ ปรากฏตามสำเนาการให้ที่ดินนะคะฉบับลงวันที่เท่าไหร่ แล้วก็สำเนาโฉนด เอกสารให้ฟ้องหมายเลขสามนะคะ เอามาข้อสามเนี่ย การกระทำดังกล่าวของจำเลยทั้งสองทำให้ทำให้โจทก์ได้รับความเสียหาย เสียหายอย่างไรนะคะ มีการโอนให้โดยเสน่หา โดยมีการโอนที่ดินดังนี้นะคะ ก็คือโฉนดที่ดินหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ และการที่โอนสี่แปลงนะคะ โดยที่จำเลยที่หนึ่งเนี่ยลูกหนี้ของเรานี่เนาะทราบดีว่ามีหนี้ตามสัญญากู้เงินนะคะ กับเราอยู่ และเขาเนี่ยจะต้องชำระหนี้ให้กับเรานะคะ แล้วเขาเนี่ยโอนที่ดินให้กับจำเลยที่สองโดยการให้โดยเสน่หาเนี่ยเป็นการทำนิติกรรมอันลูกหนี้เนี่ยได้ทำลงทั้งรู้อยู่ว่าเป็นทางให้เจ้าหนี้เสียเปรียบ ลูกหนี้หมายถึงลูกหนี้ของเรานะคะจำเลยที่หนึ่งเป็นผู้รู้เพียงฝ่ายเดียวก็พอแล้วที่จะเพิกถอนได้นะคะ นี่ก็บรรยายไป ข้อสี่นะคะ เราประสงค์ที่จะดำเนินการอย่างไรนะคะ เราประสงค์ที่จะเพิกถอนการจดทะเบียนการโอนที่ดินนะคะโฉนดเลขที่เท่าไหร่บ้างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขอให้จำเลยทั้งสองนะคะ เพิกถอนการให้นะคะ โดยต่อเจ้าพนักงานที่ดินโดยค่าใช้จ่ายของจำเลยทั้งสองนะคะ หากไม่ปฏิบัติตามนะคะ ให้ถือเอาคำพิพากษาแทนการแสดงเจตนานะคะ อันนี้ก็เป็นบทเขาเรียกว่าบทบังคับอันหนึ่งนะคะ ที่สมมติว่าจำเลยก็ยังนิ่งเสียนะคะ ไม่ทำอะไรไม่สนใจนะคะ ฉันโอนไปแล้ว ฉันก็ไม่แคร์ไม่สนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ขอให้ถือเอาคำพิพากษาแทนการแสดงเจตนา อันนี้สำคัญต้องมีนะคะ ถ้าไม่มีแล้วก็ไม่ได้ขอมาเนี่ยศาลจะพิพากษาให้ไม่ได้นะคะ แล้วก็จะฟ้องอีกทีก็ไม่ได้ด้วยนะคะ เป็นฟ้องซ้ำนะคะ ย่อหน้านี้ก็ต้องมีในทุกๆฟ้องทุกเรื่องนะคะ โจทก์ไม่มีทางอื่นใดที่จะบังคับกับจำเลยที่สองได้นะคะ จึงต้องนำคดีมาฟ้องเพื่อขอปริศาลไปที่พึ่งนะคะ แอดมินลืมอันนึงไปนะคะ ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรด อันนี้กรอกไปด้วยนะคะ เซฟนิดนึงนะคะลำดับถัดไปนะคะจะเป็น เอกสารท้ายฟ้องนะคะเพราะฉะนั้นขอหมายเรียกจำเลยทั้งสองมาพิจารณาและบังคับดังนี้นะคะหนึ่งเพิกถอน นิติกรรมการให้ระหว่างจำเลยทั้งสองนะคะตามสัญญาให้อะไรก็ว่าไปนะคะและไม่ปฏิบัติตามให้ถือคำพิพากษาแทนการแสดงเจตนานะคะแล้วก็ให้จำเลยทั้งสองใช้ค่าราชธรรมเนียมนะคะแทนในความแทนโจทก์ด้วยนะคะได้ยื่นสำเนามาถูกต้องอย่างเดียวกันสองฉบับนะคะ สองฉบับนี้มาจากไหนหมายถึงว่าถ้าเราฟ้องจำเลยหนึ่งคนก็หนึ่งฉบับนะคะถ้าฟ้องจำเลยสองคนก็ต้องสองฉบับนะคะและตัวโจทก์นะคะลงชื่อตรงนี้นะคะลงชื่อลงชื่อนะคะอันนี้สำคัญนะคะถ้าเกิดว่าไม่ลงชื่อเนี่ยเป็นฟ้องที่ไม่ชอบนะคะ ลงชื่อเป็นลายเซ็นหรือว่าเป็นการ เขียนชื่อสกุลก็ได้นะคะ กรอกข้อมูลให้หมดนะคะ กรอกข้อมูลตามที่เห็นนี้ทั้งหมดนะคะพิมพ์ไปนะคะ เพราะว่าจะต้องมีข้อมูลผู้เรียงนะคะตรงนี้แล้วก็ข้อมูลผู้เขียนหรือพิมพ์นะคะแล้วก็ลงชื่อไป สรุปก็คือจะต้องลงชื่อทั้งหมดอยู่สามที่นะคะในหน้าฟ้องก็คือลงชื่อโจทก์ตรงนี้นะคะ หนึ่งที่นะคะ ลงชื่อผู้เรียงอีกหนึ่งที่นะคะที่สองแล้วเนาะ ที่สามนะคะผู้เขียนหรือพิมพ์เป็นจุดที่สามนะคะ ทีนี้เรามาดูบัญชี ชื่อสกุลท้ายฟ้องนะคะอันนี้ก็แนบต่อไปจากคำขอท้ายฟ้องนะคะ หนึ่งนางอะไรนะคะจำนวนที่หนึ่งหมายเลขบัตรประชาชนอายุอาชีพที่อยู่อะไรกรอกไปนะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะจำนวนที่สองนางสาวอะไรนะคะบัตรประชาชนอายุอาชีพที่อยู่อะไรก็ใส่รายละเอียดไปนะคะต่อมาเรามาดูบัญชีพยานนะคะที่จะเป็นเอกสารต่อเนื่องจากชื่อจำเลยทั้งสองเมื่อสักครู่นี้นะคะ บัญชีพยานหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเราใส่เลขคดีไปนะคะ ใส่ชื่อศาลวันเดือนปีนะคะความแพ่งนาง อะไรเป็นโจทก์นางอะไรเป็นจำเลยอันนี้ก็ลอกตามหน้าฟ้องมาได้นะคะข้าพเจ้านางจุดโจทก์นะคะขอระบุพยานของข้าพเจ้ารวมกี่อันดับนะคะ อันนี้แอดมิน ทำมาไว้รวมเก้าอันดับนะคะใส่หมายเลขเก้าตรงนี้ไปนะคะ เก้าไปแล้วก็อันดับแรกนะคะโจทก์อ้างตัวเองเป็นพยานนะคะสอง ก็อาจจะไล่เรียงตามเอกสารท้ายฟ้องนะคะอย่างเช่นมีสำเนาคำฟ้องนะคะสำเนาคำพิพากษา สำเนาหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีนะคะ สำเนาสัญญาให้ที่ดินนะคะ แล้วก็สำเนาโฉนดที่ดินที่มีการให้นะคะถ้ามีเพียงอันเดียวก็ใส่ โฉนดที่ดินอันเดียวนะคะอันนี้แอดมินสมมตินะคะว่ามีหลายๆแปลงนะคะ แล้วก็ถ้ามีการมอบอำนาจนะคะเพื่อนๆอย่าลืม นำหนังสือมอบอำนาจเนี่ยมา มาเขียนไว้ในบัญชีพยานด้วยนะคะเพราะว่าจะต้องเป็นเอกสารที่นำมาเสนอต่อศาลนะคะคือเรียงลำดับที่มาที่ไปของการให้อะค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะของการที่จำเลยที่สองนะคะมอบอำนาจให้จำเลยที่หนึ่งเนี่ยทำสัญญาให้ที่ดินนะคะ ส่วนคำว่านำหรือคำว่าหมายตรงนี้นะคะคำว่านำเนี่ยหมายถึงว่าโจทก์เนี่ยสามารถที่จะนำเอกสารเนี่ยมาแสดงต่อศาลได้เองนะคะ ส่วนคำว่าหมายนะคะ ก็จะเป็นเอกสารที่เราอาจจะขอหมายเรียก ไปนะคะ ตรงนี้สัญญาให้จะเป็นนำหรือหมายด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะขอให้ที่ดินส่งมานะคะ ก็ต้องใช้คำว่านำหรือหมายด้วยนะคะ อันนี้สำคัญนะคะ โฉนดที่ดินก็นำหรือหมายเช่นกันนะคะ เพราะว่าเราจะต้องการ โฉนดที่ดินที่ ไม่ถูกลบชื่อสกุลคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องของลูกหนี้อะค่ะ ถ้าเพื่อนๆไปคัดเอกสารแล้วเพื่อนๆหรือเพื่อนๆมีประสบการณ์เคยคัดเอกสารที่ที่ดินนะคะ ก็จะทราบนะคะว่าเดี๋ยวนี้ที่ดินเขาจะปิดชื่อ บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันข้อมูลส่วนบุคคลรั่วไหลนะคะ ก็คือระบุเก้าอันดับนะคะ เพื่อนๆเซ็นชื่อตรงนี้นะคะ นางตรงนี้ลงชื่อตรงนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อตรงนี้เป็นโจทก์เป็นใครนะคะ แล้วก็เซ็นชื่อลงชื่อตรงนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์ว่าตรงนี้ใครเป็นโจทก์นะคะ ลำดับถัดมานะคะ จะเป็นคำร้องขอปิดหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องจำเลยทั้งสองนะคะ รายละเอียดนี้กรอกเหมือนเดิมนะคะ ไม่ไม่พูดซ้ำแล้วนะคะ แล้วก็มาดูตรง คำใหญ่ตรงนี้นะคะ ว่าวันนี้โจทยื่นฟ้องจำเลยทั้งสองนะคะ ตามทะเบียนราษฎร์ที่ได้คัดมาแนบท้ายคำร้องนี้นะคะ ทะเบียนราษฎร์ที่แอดมินแนะนำไปนะคะ ว่าที่เราไปคัดที่สำนักงานเขตหรือเทศบาลหรือที่ว่าการอำเภอนะคะ ก็ให้แนบ ในเอกสาร คำร้องขอปิดหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องอันนี้ไว้นะคะ และเพื่อนๆอย่าลืมเซ็นชื่อนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่หนึ่งลงชื่อตรงนี้ที่หนึ่งแล้วก็ตรงนี้กรอกนะคะ ชื่อนางสมมตินางกอนะคะ ก็กรอกไปแล้วก็ลงชื่อตรงนี้อีกที่หนึ่งนะคะ สรุปว่าลงชื่อตรงนี้สามจุดนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นแบบฟอร์ม หมายเรียกคดีแพ่งสามัญนะคะ ซึ่งเพื่อนๆต้องพิมพ์แล้วก็กรอก มาให้เรียบร้อย และไปยื่นต่อศาลในวันนัดนะคะ ตรงนี้เป็นเลขคดีนะคะ ชื่อศาลวันเดือนปีนะคะ ความแพ่ง แล้วก็ชื่อคู่ความโจทก์จำเลยเป็นใครกรอกไปนะคะ หมายถึงอันนี้หมายเนี่ยจะเป็นต่อฉบับต่อจำเลยหนึ่งคนนะคะ หมายความว่าหมายถึงจำเลยที่หนึ่งก็คือนางอะไรที่เป็นลูกหนี้ของเรานะคะ กรอกชื่อสกุลของเขาไปนะคะ แล้วก็ วันที่ตรงนี้เว้นไว้ก่อนนะคะ เราจะไปรับวันว่างวันนัดที่เคาน์เตอร์ที่ศาลที่เราตอนวันที่เราไปยื่นฟ้องนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะให้พิมพ์ที่อยู่ของจำเลย นะคะว่าอยู่บ้านเลขที่อะไรตามที่เราคัดทะเบียนราษฎร์เมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่แอดมินพูดมาว่าเราไปคัดทะเบียนราษฎร์แล้วพบว่าจำเลยที่หนึ่งนะคะ อยู่ที่ที่อยู่อะไร ก็ใส่รายละเอียดไปนะคะ ต่อมาจะเป็นของจำเลยที่สองนะคะ ชื่อคู่ความตรงนี้ก็ออกเหมือนกันนะคะ ชื่อความกรอกเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้เป็นนางสาวอะไรนะคะ เป็นจำเลยที่สอง แล้วก็วันตรงนี้เว้นไว้ก่อนนะคะ เราไปรับวันนัดที่หน้าเคาน์เตอร์ตอนที่เราไปฟ้องที่ศาลนะคะ ตรงนี้ให้เราพิมพ์ที่อยู่ของจำเลยที่สองนะคะ ตามที่เราคัดมาจากทะเบียนราษฎร์นะคะ เพื่อนๆตรวจสอบความถูกต้องด้วยนะคะ บางทีพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกนะคะ ถ้าพิมพ์ผิดแล้วเจ้าหน้าที่ส่งหมายแล้วผิดบ้านนะคะ จะต้องวางค่าหมายใหม่นะคะ ส่งหมายใหม่ด้วยนะ จะเป็นเอกสารที่แนบ ถัดมาเป็นคำร้องของงดส่งพยานเอกสาร ให้จำเลยนะคะ ก็รายละเอียดตามนี้นะคะ กรอกรายละเอียดชื่อคู่ความนะคะ คดีนี้เราเนี่ยได้ส่งสำเนาคำฟ้องและเอกสารท้ายฟ้องให้จำเลยทราบแล้วนะคะ ดังนั้นเราจึงของงดส่งสำเนาพยานเอกสารให้จำเลยทั้งสองนะคะ หมายถึงว่าตามกฎหมายเนี่ยปกติแล้วเราต้องส่งสำเนา เอกสารพยานเอกสารนะคะ ให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง เว้นแต่ว่าเราเนี่ยได้ส่งให้เขาแล้วนะคะ ตามคำฟ้องนะคะ เราจึงของงดส่งได้นะคะ ศาลอนุญาตไปเราก็ไม่ต้องส่งสำเนาให้เขาแล้วนะคะ ทีนี้สำคัญนะคะ อันนี้อาจจะต่างจากคดีแพ่งอื่นๆนะคะ ว่าจะต้องขอหมายเรียกพยานเอกสาร ถึงสำนักงานที่ดินนะคะ ก็ใช้คำร้องทั่วไปเนี่ยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็กรอกว่าขอหมายเรียกพยานเอกสารในคดีแพ่งนะคะ คดีแพ่งใส่ไปนะคะ ชื่อศาล อันนี้ก็กรอกเหมือนเดิมนะคะ ชื่อคู่ความ ข้าพเจ้านางโจทก์นะคะ กรอกรายละเอียดไปนะคะ เนื่องจากเอกสารที่โจทก์ได้ยื่นบัญชีพยานนะคะ ลำดับที่เท่าไหร่เพื่อนๆกรอกไปนะคะ อยู่ในความครอบครองของเจ้าพนักงานที่ดินนะคะ โจทก์ยังไม่ได้มาในการสืบพยาน และเพื่อความไม่ล่าช้าในการพิจารณาของศาลนะคะ ขอให้ศาลหมายเรียกพยานเอกสารมีอะไรบ้างนะคะ ใส่รายละเอียดไปนะคะ หนึ่ง หนังสือสัญญาให้ที่ดินนะคะ สอง โฉนดที่ดินเลขที่อะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วก็สำเนานะคะ หนังสือมอบอำนาจ โดยให้เจ้าพนักงานที่ดินรับรองนะคะ อันนี้วงเล็บไว้ทั้งหมดทั้งหมดนะคะ ที่มีการมอบอำนาจ นะคะ เราขอหมายเรียกพยานเอกสารก็กรอก บรรยายไปนะคะ ว่าอยู่ในความครอบครองของเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดอะไรนะคะ ซึ่งมีความจำเป็นต้องสืบพยานเอกสารในคดีนี้นะคะ และขอให้เจ้าพนักงานศาลเป็นผู้ส่งหมายเรียกและพยานเอกสารดังกล่าวนะคะ ไปยังที่สำนักงานที่ดินที่เป็นหน่วยงานของรัฐนะคะ ที่อยู่อะไรเนี่ยเราก็สามารถที่จะดูได้ ในอินเทอร์เน็ตนะคะ ว่าสำนักงานที่ดินที่นี่นะคะ มีที่อยู่อะไรนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาของหมายเรียกนะคะ หมายเรียกจะเป็นอย่างนี้นะคะ ใช้ใช้แบบฟอร์มแบบ สิบเจ็ด นะคะ หมายเรียกพยานเอกสารหรือพยานวัตถุในคดีแพ่งนะคะ เบอร์ สิบเจ็ด นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ใส่เลขคดีนะคะ ชื่อศาลนะคะ วันความ แล้วก็คู่ความโจทก์จำเลยนะคะ หมายถึงเจ้าพนักงานที่ดินสำนักงานที่ดินอะไรนะคะ สำนักงานที่ดินอะไรเนี่ยเพื่อนๆดูในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ไปนะคะว่าด้วยนางอะไรนะคะ โจทก์คดีนี้นะคะ ได้อ้างพยานเอกสารนะคะ รายละเอียดแนบท้าย แนบท้ายคือด้านหลังนะคะ โดยให้ท่านเนี่ยจัดส่งพยานเอกสาร ก่อนวันนัดนะคะ ตรงนี้เว้นไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆกรอก อีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือวันที่เราไปยื่นศาลหน้าเคาน์เตอร์นะคะ เพื่อนๆจะรู้ว่าวันนัดของเราวันที่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ แล้วก็มากรอกตรงนี้ด้วยนะคะว่า เอกสารที่จะให้เจ้าพนักงานที่ดินเนี่ยส่งให้กับเราเนี่ยต้องส่งก่อนวันนัดที่จะสืบพยานนะคะ แล้วก็มีคำเตือนนะคะ ถ้าเกิดขัดขืนไม่ไม่ส่งนะคะ อาจที่จะถูกฟ้องได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเป็นแบบฟอร์มนะคะ ตรงนี้เป็นแบบฟอร์มไม่ต้อง ตกกระจายนะคะ ตรงนี้สำคัญนะคะ เพื่อนๆพิมพ์ไปนะคะ พยานเอกสารที่เราจะขอให้ที่ดินส่งนะคะ มีดังนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ใส่ไล่เรียงไปนะคะ ให้สอดคล้องกับคำร้องที่เราขอนะคะ ขอหมายเรียกพยานเอกสารต่อศาลนะคะ ฟ้องนะคะ ขอให้ศาลเพิกถอนนิติกรรมการให้นะคะ หรือว่าฟ้องเพิกถอนการฉ้อฉลนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหน สงสัยตรงไหนนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์มาสอบถามหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างก็ได้นะคะ แอดมินมีเวลา แอดมินจะเข้ามาตอบให้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ